รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับก็รีวิวรถแบรนด์อื่นมาเยอะนะครับ แต่เราไม่เคยลืมความเป็นตัวตนของเรานะครับ บอกเลยนะครับร้าน Mega Moto นะครับ เปิดตัวใครจะจำได้นะครับที่เป็น FC เรานะครับ ก็คือเจ้า BMW นะครับ วันนี้จัดให้แบบหล่อๆเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า BMW นะครับ 323ia นะครับ E46 ปี 2001 นะครับ เอ๊ะ ฟังดู 323 มันธรรมดาไป บอกเลยคันนี้พิเศษจัดให้เต็มๆนะครับ เครื่องนะครับ แรงๆ สายซิ่งห้ามพลาดเลยนะครับ บอกให้แต่ต้นเลยไม่ต้องรอนะครับ คันนี้นะครับ เครื่องนะครับเป็น M54 นะครับ B25 นะครับ โอ้โห คันเร่งไฟฟ้านะครับ ขับกันตืดๆแน่นอนนะครับ และสภาพมันพร้อมซิ่งพร้อมใช้แค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลย ไม่รอช้านะครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับ ดูครับแต่งแน่น ๆ ขนาดไหนครับ อย่างแรกเลยนะครับนี่ไงไฟหน้าวงแหวนนะครับ โอ้โหสเกิร์ตแต่งชุดแต่งซิ่งๆนะครับหล่อเหลาเอาการนะครับ ดูล้อซะก่อนนะครับโอ้โหล้อแม็กขอบ 19 นะครับจาก BBS นะครับ LM ลายยอดนิยมนะครับออฟเซ็ตลึกๆนะครับ หน้า 9.5 หลัง 10.5 เอาซี่ทรงรถสวยๆนะครับ เตี้ยกำลังดีนะครับ ดูคมสันรถซะก่อนนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห ใครได้ครอบครองนะครับ ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหล่อมากๆ ขับขี่ด้วยความมั่นใจนะครับ ช่วงล่างนะครับ เป็นช่วงล่างแต่งแล้วนะครับ จากโคนี่นะครับ โอ้โห พร้อมๆเลย ทรงสวยหล่อเหลาเอาการขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับขับขี่อย่างสบายใจนะครับภาษีนะครับหมดปีหน้าเลยนะครับเดือนมกราปีหน้าพ.ศ. 2564 ใช้กันยาวๆนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมไฮไลท์ทีเด็ดของคันนี้นะครับกรุณามองบนนิดนึงนะครับเป็นไง moonroof โอ้โห เต็มกว่านี้ครบกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะครับใครช้าอดแน่นอนนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครไม่มีเงินสดจัดไฟแนนซ์ได้นะจ๊ะ มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหบั้นท้ายนางงามนะครับคมสันสวยๆนะครับรถทรงซิ่งแล้วแน่นอนครับขาดไม่ได้เลยนะครับท่อซิ่งๆแบบนี้นะฮะ ภายในมันเป็นยังไงกันเหรอ โล่งๆสะอาดตานะครับ ไหนดูซิ คันนี้นะครับติดตั้งแก๊สหัวฉีดถังโดนัทอย่างดีนะครับใครที่กลัวเปลืองน้ำมันนะครับบอกเลยว่าไปหารถที่เติมน้ำเปล่าได้แล้วกันนะครับบอกเลยคันนี้ประหยัดสุดๆแล้ว
ลืมบอกนะครับ คันนี้ให้ทะเบียนเลขสวยด้วย
แกะไหม
ฮะ
แกะไหม
ไม่ต้องแกะบอกไปเลย
ทะเบียนตรงรุ่นนะครับ323เอาไปเด็กซื้อหวย
กรุงเทพนะ กรุงเทพด้วย
มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับโอ้โหบอกเลยทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับเครื่องยนต์นะครับรหัส M54B25 นะครับ 2,500 ซีซีคันเร่งไฟฟ้านะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลไปนะครับใช้งานกันยาวๆครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับแถมประหยัดอีกต่างหาก ก่อนจะชมภายในนะครับท่านผู้ชมมาดูแผงประตูกันก่อนนะครับที่เห็นนะครับสีดำนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกเลยครับภายในคันนี้นะครับเป็นภายในตัวนอกนะครับอาคันทาร่าทั้งคันเอาสิสวยๆแบบนี้แผงประตูแบบนี้นะครับขออนุญาตเทสระบบไฟฟ้านะฮะ โอ้โหระบบเป็นไงสมบูรณ์ นะครับ กระจกมองข้างล่ะ มาดูที่เบาะกันเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าคุยนะครับก็คุยซะหน่อยละกันนะครับเป็นไงครับภายในตัวนอกนะครับหนังอาคันทาร่าทั้งคันนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แน่นอนเอ้าเทส
นี่ครับ เดินหน้า นี่ครับ อันนี้กระดกข้างหน้า กระดกข้างหลัง นักพิง ถอยหลัง แล้วนี่ไฮไลท์เบาะตัวนอก ลองนั่ง
สมบูรณ์ไหมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับดูคอนโซลดูแผงแอร์ครับดำๆลื่นๆแบบนี้นะฮะสวยๆนะครับทีมนะครับสีดำคาร์บอนแบบนี้นะครับบอกเลยได้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับนี่ครับดูครับจอ Android นะครับตรงรุ่นกับ E46 เลยนะครับดูครับดูเนี่ยเขาจะมีสันพอดีแบบนี้นะครับสวยเข้ากับรถมากๆ มาดูด้านคนขับกันต่อนะครับท่านผู้ชมเช่นเดียวกันนะครับหนังอาคันทาร่านะครับสวยๆแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ test ระบบกระจกไฟฟ้าดีกว่าไม่รอช้านะฮะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับฟิล์มกรองแสงนะครับพร้อมใช้เลยนะฮะคันนี้ อ้าวน้องอุ้ม test ระบบกระจกมองข้างหน่อย
นี่นะครับ ซ้ายไปขวา คือ ลง
มาดูที่เบาะกันต่อนะครับนี่ครับอาคันทาร่าจริงๆนะครับบอกเลยได้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับอ้าว test ระบบไฟฟ้า
นี่ครับเลื่อนหน้า เวลาที่ ครับนี่กระดก หลัง กระดกหน้า แล้วก็มีเหมือนกันครับลองน่อง
มาดูที่พวงมาลัยกันต่อนะครับท่านผู้ชมพวงมาลัยเดิมนะครับเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับสวยๆนะครับดูครับดูคอนโซลเรือนไมล์ซะก่อนนะครับลื่นๆแบบนี้นะครับหน้าปัดนะครับไม่มีเหลืองไม่มีแตกไม่มีลอกนะครับเลขไมล์แท้นะครับ 180,749 กิโลนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกรุณามองบนนะฮะ นี่เป็นไงครับ moonroof นะฮะใช้งานปกติเลยครับผม เปิดแล้วปิดนะ กระดกเดี๋ยวกระดกหน่อย เรียบร้อย เอาอีกทีไหมอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าสว่างไม่พอ สิ่งที่นั่งผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมหนังอาคันทาร่านะครับอารมณ์สปอร์ตมาเต็มนะครับไหน test ระบบกระจกไฟฟ้าสิ โอ้โห ข้างนี้ล่ะ เดี๋ยวให้เห็นก่อน โอ้โห นี่ครับมาดูภายในดีกว่าครับ หนังอาคันทาร่านะครับสวยๆเลยนะครับ คนเล่นรถเขารู้กันนะครับว่าหนังตัวนี้แพงมากนะครับนี่ครับที่วางแขนทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะ บอกเลยจัดให้ในราคาสุดคุ้มนะครับรอดูให้จบคลิปนะครับว่าผมจะขายเท่าไหร่กันคันนี้กับจริงนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะครับวันนี้ก่อนจะขึ้นรถคันนี้เถียงกันเลยนะครับคือบอกเลย E46 เนี่ยผมขับเองก็ได้นะครับแต่พอรู้ว่าคันนี้เครื่องแรงๆเนี่ยเหยียบมันๆเนี่ยดูดิมันรีบขึ้นมาขับเลย เนี่ยจริงๆนะเราเนี่ยไปขับรถหรูก็พอนะพี่ขับเองได้คันนี้
ขอแรงๆบ้างเนี่ยตืดๆสักรอบเลยแล้วกัน
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เวนเอ้ย อารมณ์สปอร์ตมาเต็มเป็นไง
เอ้ย
ขับขี่ด้วยความมั่นใจนะผมบอกในช่วงล่างแต่งจากโคนี่นะครับหนึบๆเนี่ยพอไปใบมันนะเดี๋ยวพอยูเทิร์นนะเดี๋ยวมันสาดอีกเชื่อดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วรถติดแล้วเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
พอแล้วใช่ไหม โอเค ดูครับออปชั่นสุดหรูนะฮะ moonroof นะครับเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยน้องอุ้ม ไหนๆก็มาแล้ว เป็นไงครับ สว่างจ้ามาเชียวนะครับ หนัง Alcantara ทั้งคันนะครับท่านผู้ชมได้อารมณ์สปอร์ตเต็มที่เลยนะครับ ดูครับนี่ครับ ที่วางที่พักแขนนะครับ ก็เป็นหนัง Alcantara นะครับ แคบไปไหมครับ คุณตากล้องนี่ครับ ภายในตัวนอกนี่เป็นไง เหมือนคูเป้เลย
บอกเป็นคูเป้นะ
ใช่
นี่จอยดอย
ผมชอบมากนะจอ Android นะครับตรงรุ่นนะฮะ
เนี่ยตอนนี้เปิดเป็น Navigator ไว้
ดูดิ โทษนะเนี่ยเห็นว่ามันเข้ารูปเข้าทรงกับรถพอดีเป๊ะเลย เรียกได้ว่าตรงรุ่นนะฮะ
ใช่
บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ <coughs> ใครที่ชอบรถทรงซิ่งนะครับล้อใหญ่ๆออฟเซ็ตลึกๆนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับ เมื่อกี้ก็เหยียบไปทีนึงแล้วนะครับตืดๆนะครับ
Tiptronic ใช้ได้ปกติ เครื่อง
คันเร่งไฟฟ้า
อัตราเร่งดีมาก เกียร์รอยต่อดีมาก แล้วก็ช่วงล่างคันนี้อาจจะติดกระดึกกระดึกตามสไตล์รถแบบสไตล์เนี้ยครับ
รถซิ่งอ่ะรถเตี้ย
ใช่รถขนาดนี้จะให้บอกนิ่มก็คงไม่ใช่ แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ มันก็กำลังดีเลยแหละ ใช้ได้
ไหนลองเหยียบหน่อยดิ
ไหนไหนเหยียบแล้ว Tiptronic เลยดีกว่า
รู้ว่ารออยู่
นี่ change Tiptronic ลงเลยเลย
test เกียร์ท่านผู้ชมดูกับตาไปเลย
นี่ 3 2 change รอเลย
ไว้ปาดไม่ได้ออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้
เฮ้ยเราก็ว่านิดนึง ให้มันเร่งพอเป็นพิธี
เนี่ยนอกจากเบาะ Alcantara นะครับท่านผู้ชมดูทีมให้ดีนะครับ ทีมมันเป็นคาร์บอนนะมันแบบ ได้อารมณ์แบบรถซิ่งรถสปอร์ต บอกเลยครับสีนอกจากแบบภายในเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมองเหมือนเผินเนี่ยมันเป็นสีดำเนี่ยมันก็ดูเท่ดูสุขุมนุ่มลึกแล้วเนี่ยมีเสริมมาอย่างเงี้ยผมบอกเลยได้อารมณ์เต็มๆ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Bmw E46 คันนี้นะครับโอ้โหเครื่องแรงๆออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะครับบอกเลยว่าราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับวันนี้ทางร้าน Mega Moto นะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ 295,000 บาทเท่านั้นนะครับสัญญากันแล้วว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวเริ่มต้นที่ 115,000 บาทนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจกันได้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ